สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่นะคะ คุณลูกค้าที่ลูกค้ารอคอยกันมาเยอะที่สุดเลยนะคะ เป็นคันนี้เองนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าพิงนี่เลยนะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2017 นะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์แท้ๆเลยนะคะ คุณลูกค้าวิ่งอยู่ที่ 190,000 กิโลนะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 439,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ Toyota Altis คันนี้นะคะ คุณลูกค้ารีบกันเลยนะคะ ต้องรีบเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิมจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูรายละเอียดคันนี้เลยนะคะ และภายรอบรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะมีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ คุณลูกค้าเรายังไม่ได้ทำความสะอาดหรือเก็บ รายละเอียดภายในรถนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าไฟหน้านะคะ ทั้งสองดวงนะคะ จะเป็นแบบ multi reflector นะคะสำหรับคันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ เป็นตัวกระจังหน้าที่เปลี่ยนโฉมมาใหม่นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของล้อนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 นะคะ แม็กขอบ 16 นะคะได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปีใหม่มาพร้อมเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดแบบกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มือจับจะคาดด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ คุณลูกค้าตรงขอบจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องรีบเข้ามาดูตัวรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2017 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 439,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถตัวจริงกันที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ โทรหาเบอร์พิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดภายในรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ว่าคันนี้ออปชันมีอะไรกันบ้างนะคะ ตามพี่มาเลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ จะเป็นตัวปุ่ม push start นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับจอ touch screen นะคะ เป็นแอร์ปรับด้วยมือนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้7 speed นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ body โทนสีครีมนะคะ ภายในนะคะจะเป็น two-tone สีครีมตัดด้วยสีดำนะคะ ขับไปไหนปลอดภัยแน่นอนนะคะ มีแอร์แบ็กให้ 2 คู่หน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถนั่งได้สบายนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ภายในนะคะเป็นภายในเดิมๆแท้นะคะ คุณลูกค้ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะมาสตาร์ทรถให้กับคุณลูกค้าดูนะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่เท่าไหร่นะคะ สำหรับคันนี้เลขไมล์แท้ๆเลยนะคะ วิ่งอยู่ที่ 190,000 กิโลนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ คุณลูกค้าไฟนะคะติดทุกดวงนะคะ คุณลูกค้า เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ เสียงวิทยุดัง ดังฟังชัดนะคะ คุณลูกค้า ภายในนะคะจะเป็น two-tone สีดำนะคะ ตัดด้วยสีครีมนะคะ คุณลูกค้าก็จะมีพื้นที่ นั่งนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันบ้างเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ body นะคะ two-tone จะเป็นสีครีมนะคะ คุณลูกค้าภายในนะคะก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสามารถนั่งได้สบายเลยนะคะ two-tone ภายในนะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีครีมนะคะออปชั่นของเขาครบเครื่องจัดเต็มเลยนะคะ คุณลูกค้าข้างหลังนะคะ จะมีตัวชาร์จแบตเตอรี่มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ พิงย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรนะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวเป็นรถ body เดิมๆนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ คุณลูกค้า สามารถบรรจุสินค้าได้เยอะเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากยางนะคะ ไม่ขาดนะคะ ไม่ถลอกนะคะน็อตนะคะ คุณลูกค้า เดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ ครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ใหม่ๆกันเลยทีเดียวข้างเดิมตรงแท้จากโรงงานกันเลยรับประกันได้นะคะ รอยแต้มสีนะคะ คุณลูกค้าจากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้นะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.6 ลิตรนะคะ มาดูโดยส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันบ้างนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ คุณลูกค้าซีลเดิมทุกอย่างเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากสติกเกอร์นะคะมอกนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ไม่มีการชนหนักนะคะ ตัดต่อเป็นสีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ รถของเรารับประกันได้นะคะ คุณลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2017 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 439,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะสำหรับคันนี้จองเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพชรยนต์นะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะ จบทุกคันตันทุกเคสแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้าอยู่ในเงื่อนไขของไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ มีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ ส่วนลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะ สามารถออกได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าอยู่ในเงื่อนไขของ leasing เท่านั้นนะคะ มีงบดาวน์แล้วก็มีคนค้ำที่ชัดเจนนะคะ และอาชีพที่ชัดเจนสามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะคะสำหรับเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จะเข้ามาดูรถนะคะ ติดต่อพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ ขึ้นไลน์ add ไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า แล้วพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูรถเข้าใหม่คันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ